สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้เงินเท่าไรถึงจะได้มา ตัวเราต้องสร้างเสริมความ
สวัสดีค่ะ dan salam sejahtera คุณผู้ชมคะ ยังมีคนไทยอีกหลายคนนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าเวลาเจ็บป่วย แล้วก็ปวดตามร่างกายเนี่ยจะเลือกกินยาอะไรดี ระหว่างยาแอสไพรินกับยาพาราเซตามอล วันนี้นะคะ ทางรายการสุขภาพดีไม่มีซื้อขาย มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการกินยาให้ถูกกับโรค แล้วก็กินยาให้ถูกวิธีมานำเสนอค่ะ
การใช้ยาให้ตรงกับโรคที่เป็น เราไม่ควรที่จะซื้อยาหรือใช้ยาตามคำบอกเล่าของคนอื่น หรือหลงเชื่อคำโฆษณา เราควรที่จะให้แพทย์ หรือเภสัชกรเป็นผู้จัดยาให้ เพราะการที่เราได้รับยาไม่ถูกกับโรคอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากยานั้นๆ รวมถึงไม่ได้รับผลในการรักษา และจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ยาปฏิชีวนะ ถ้าเรารับประทานยาปฏิชีวนะ โดยที่เราไม่ได้มีอาการติดเชื้อ ก็จะทำให้เกิดการดื้อยาตามมาภายหลังได้ค่ะ หากต้องกินยาแก้ปวดให้เลือกใช้พาราเซตามอลหรืออะเซตามิโนเฟน ซึ่งมีฤทธิ์แก้ปวด ลดไข้มีไม่ไม่กัดกระเพาะ มีผลข้างเคียงน้อยเมื่อเทียบกับยาแก้ปวดตัวอื่นๆ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานเกินกว่า เจ็ด วัน เพราะจะทำให้มีผลข้างเคียงต่อตับและไตตามมาได้นะคะ ส่วนแอสไพรินถือเป็นยาแก้ปวดตำรับเก่าแก่ที่สุด ราคาไม่แพง มีสรรพคุณแตกต่างจากยาพาราเซตามอลตรงที่มีฤทธิ์แก้ปวดและลดอาการอักเสบได้ด้วย จากข้อมูลหลาย ๆ งานวิจัยแนะนำให้รับประทานยาแอสไพรินวันละหนึ่งครั้ง เพื่อช่วยให้หลอดเลือดหัวใจไม่แข็งตัว แต่การรับประทานยาแอสไพรินติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือปริมาณมากก็จะมีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหาร รวมถึงไตวายตามมาได้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก่อนการรับประทานยาทุก ๆ ครั้งคือ ยาทุกชนิดมีผลข้างเคียงมากน้อยแตกต่างกันไป หากเรารับประทานยาผิดขนาดมากหรือน้อยเกินไป หรือผิดประเภท นอกจากจะไม่ทำให้อาการของโรคดีขึ้นแล้ว อาจจะทำให้อาการป่วยหนักมากขึ้นไปอีกค่ะ
คุณผู้ชมคงได้ทราบกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับการกินยาให้ถูกกับโรค แล้วก็กินยาให้ถูกวิธี หากไม่สบายหรือว่ามีอาการผิดปกติเนี่ยก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ ไม่ควรที่จะซื้อยามากินเอง เพราะว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จำเป็นจะต้องหมั่นดูแลตัวเราเอง Penonton-penonton, kalau ada sakit demam haraplah segera pergi cari doktor dan makan obat we kena dengan penyakit dan betul dengan cara-caranya seperti mana yang doktor pesan. ค่ะวันนี้เวลาของรายการ สาม นาทีสุขภาพดีไม่มีซื้อขายหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Tubuh sehat tak jual beli, pakai modal sebanyak mana. Jaga dirilah bui panah, jaga dirilah bui panah.